ต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ ที่แม่หมูได้มีโอกาสรับประทานเมนูนี้ เมนูที่ว่านี้ก็คืออ่อมฮวกครับ ฮวกนี่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าคืออะไรถ้าไม่ใช่เป็นคน พื้นถิ่นอีสานเนี่ยฮวกนั้นก็คือลูกอ๊อดนั่นเอง ลูกอ๊อดก็คือลูกของกบนั่นแหละครับ ในเมื่อเรารับประทานกบได้ไม่ว่าจะเป็นกบทอดกระเทียมยำกบอ่อมกบ แน่นอนนะครับว่าฮวกเนี่ย ก็ต้องรับประทานได้เช่นกัน ปกติแล้ว ตาม ต่างจังหวัดเนี่ยหาทานได้ ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยต้องบอกเลยว่าหารับประทานยาก แต่ก็บอกนะครับว่าโชคดีไปเดินตลาดอเงินเขตสายไหมมา แม่หมูเห็นเข้า ก็เลยไม่พลาดนะครับ ที่จะจับมาทำเมนู อ่อมฮวกในวันนี้ หน้าตาก็ เป็นดังที่เพื่อนๆเห็นนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของวัตถุดิบนะครับ ที่เราจะใช้ทำอ่อมฮวกกันเนี่ยนะครับ ตัวฮวกหรือว่าลูกอ๊อดหรือว่าลูกของกบนั่นเอง เครื่องแกงครับ ผักนี่ก็ใช้แค่สองอย่างก็คือต้นหอมกับใบแมงลัก น้ำปลาร้าครับ ข้าวคั่วผงนัว เนี่ยนะครับ หน้าตาของฮวก หรือว่าลูกอ๊อด สวัสดีนะครับ ร้านอาหารอีสานที่มักคุ้นกันเนี่ย นำมาขาย ได้มาแล้วเราก็ต้องนำเขามาทำความสะอาดนะครับ ล้างฮวกด้วยเกลือ ล้างเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไป ล้างน้ำสะอาดต่อนะครับ ร้านนี้ก็ทำมาดีครับ เพราะว่าเขาเอาขี้เอาไส้ของมันออกมาแล้ว ได้มาแล้วก็แค่มาล้างทำความสะอาด พร้อมที่จะนำมารับประทาน เด็ดใบแมงลักนะครับ หรือว่าอีตู่ จากนั้นก็นำไปล้าง ส่วนผสมที่เราจะทำเครื่องแกงนะครับ ก็มีกระเทียม หอมแดง พริก ตะไคร้ซอยครับ เริ่มต้นก็นำมาตะไคร้ซอยเนี่ยมาโขลกก่อน ตามด้วยพริกแดงพริกเขียวครับ โขลกให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมตามลงไป ต่อด้วยหอมแดงครับ แค่นี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องแกงอ่อมของเรา คั่วข้าวคั่วกันนะครับ คั่วข้าวคั่วเองเนี่ยรับรองเลยว่าหอมน่ารับประทานอย่าบอกใครเลย ควันขโมงชงเชียงเลยครับ อันนี้ก็หน้าตาของวัตถุดิบนะครับที่เราจะนำมาใช้ทำเมนูอ่อมฮวกในวันนี้ วันนี้แม่หมูจะแกงแบบน้ำเอ้อเจาะนะครับ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนและวิธีการทำเมนูอ่อมฮวกของเรากันเลยนะครับ
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับแม่หมู
อ่อมลูกฮวก ลูกอ๊อด อันนี้น้ำล้างครกนะ
หลังจากที่ใส่น้ำล้างครกไปแล้วเนี่ย เราใส่อะไรต่อครับแม่หมู
เครื่องปรุงก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริก
เครื่องแกงที่เราโขลกไว้อะเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเมนูพื้นถิ่นของอีสานอีกเมนูหนึ่ง ใส่ปลาร้าลงไปเลยเพื่อนๆ
ขาดไม่ได้จะได้นัวๆ สิบ่เผ็ดโพดบ่น้อบัดนี้
เผ็ดดีๆกระชุ่มกระชวย การรับประทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ดเนี่ย สร้างความตื่นตัว
จะได้จวดจ้าดเนาะ
จวดจ้าด
ทำมาจวดจ้าดแล้วตื่นตัวจริงๆนะพ่อวันนั้นนะกระชุ่มกระชวยดีนะ
แมน วันนั้นเรากินอะไรกันนะ
กินแจ่วมะกอก
โอ้ย เจ้ามะกอก สุดยอด
ตาว่างตา
สุดยอดของความเผ็ดเลย
ตาว่างเลยอะ
ง่วงง่วงมานี่นะ แนะนำเลยว่าแจ่วมะกอกนี่ทีเด็ด
อะไรก็ได้ขอให้เผ็ดๆนะ
ขอให้เผ็ดเผ็ด
เพราะว่าความเผ็ดอะมันทำให้ เลือดลมมันวิ่งดีเนาะ
เดี๋ยวเรารอเขาเดือดเนาะ
อือฮึ
จากที่เดือดได้ที่แล้ว เราจะส่ง อะไรเนี่ยแม่หมู
ฮวกฮวก
ฮวก ฮวกหรือลูกอ๊อดนั่นเอง
อืมลูกออส
ลูกอ๊อดก็คือลูกของเจ้ากบ อบอบ นึกถึงเพลงอะไรนะแม่หมู
อ้าวมาควงเอาไปฝังป่าป่า
สมัยนั้นฮิตเลยนะ
โอ้ฮิต ดัง อันนั้นคือหมก
อันนั้นคือหมก
มันหมกใส่ใบตองมันจะอร่อยไปอีกแบบ
แต่วันนี้เรามาทำเป็นลักษณะของอ่อมกัน
อันแกงอ่อมอันนี้ ถ้าหมกนะมันสิแห้ง มันแห้งก็สิแซ่บไปอีกอย่าง มันสิหอมใบตอง ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำใส่ผักอีตู่หลายๆโอ้
โอ้ ย
อันนี้ก็แซ่บคือกันเลย
แม่น
ใส่ข้าวคั่วให้มันหอม เข้ามาแกงอ่อมมันต้องมีข้าวคั่วนำเด้ แกงอ่อมแกงอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นไก่ ขาดบ่ได้เลยคือข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนี้แนะนำว่าให้คั่วเอง
แม่น ข้าวคั่ว
จริงๆมันไม่ได้ยากไม่ได้ยากเย็นเลยนะแม่หมูการคั่วข้าวคั่วเนี่ย
โอ้ย คนขี้คร้าน
อืม
ขี้คร้านเขาก็ไปซื้อเอาซื้อเอาตลาดนั้นมันบ่แซ่บ
บางทีเจอแจ็คพอต
เออเขาผสม
ไม่บางทีเจอของเก่าไงหืนเหม็นหืน แทนที่จะได้รสชาติความหอม
อันนั้นก็แล้วแต่แล้วแต่เขาเจ้าไปเว้าให้เพิ่นก็บ่ได้บางคนอาจบ่มีเวลา
แต่แม่หมูนี่คั่วเองทุกครั้ง
ของเรามัน เฮ็ดกินเองเนาะ
คั่วเสร็จก็เอามาโขลกนะ
ของเรามันเฮ็ดกินเองเด้
วันไหนเร่งรีบหน่อยเราก็ใช้วิธีปั่น แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแม่หมูจะโขลก
เออ ของเรามันเฮ็ดกินเองเราสิ ไปเฮ็ดมักง่ายบ่ได้เด้
แม่นแล้ว
กินใส่ปากเจ้าของเฮ็ดมักง่ายบ่ได้
ไม่ได้กินโดนหรอบอเมนูนี่
โอ้หลายปีแล้วเด้ หลายปีแล้วบ่ได้กิน มื้อนี้คิดอยากจั่งใดบุไปเห็นก็เลย
อืม
จักหน่อยก็นะ
ไปเห็นมาที่ตลาดอเงินนะวันนี้นะ
เขาใส่ขี้มาเรียบร้อยเด้คุมื้อนี้ทันสมัยเด้
อ๋อ
ง่าย มันสิง่ายมันแบบ
คุณ
การการค้าขายคุมื้อนี้เขาสิดึงดูดลูกค้า เพราะว่าลูกค้าคุมื้อนี้ชอบความสะดวกสบาย
พูดง่ายๆก็คือก็เอาขี้ออกมาแล้ว
แม่นเขาเอาขี้ออกให้เรียบร้อยใส่ขี้เรียบร้อยเราก็เอามาล้างน้ำดีดี
เรียกว่าเขาเขาบริการมาให้เราเสร็จสรรพแล้วล่ะ
ล้าง ถูกต้อง
แต่ถ้าเราไปหาเองเนี่ยตามหนองตามต่างจังหวัดนะนะ
อืม
เราก็จะต้องมาบีบท้องเขาใช่ไหม
อือฮึ
เพื่อเอา
เราก็ต้องมาใส่ขี้เอง
เอาขี้เขาออก
อันนี้เขาใส่ขี้มาแล้วนี่มันสิราคามันก็สิสูงขึ้นมาอีกจักหน่อยเพราะว่าเขาก็คิดค่าแรงของเขามาเรียบร้อยแม่นบ่ล่ะ
อืม วันนี้ได้ซื้อมาขีดละเจ็ดสิบใช่ไหมแม่หมู
บ่ล่ะเนาะ
จักบาท
ขีดละสี่สิบ
อ๋อสี่สิบ
เออสี่
อืม
สี่สิบสองหรือสี่เท่าไหร่นี่ล่ะ
สี่สิบบาท
เออสี่สิบบาทแม่น
ขออภัยด้วย
อืม
เมื่อสักครู่พ่อหมีจำราคาผิด เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่า โอ้ยทำไมแพง
เฒ่าแล้วเฒ่าเลยอีพ่อนี่
อืม
ขีดละสี่สิบก็โลละสี่ร้อยแล้วล่ะ
พูดถึงความเฒ่านี่ก็บอกว่าแก่ก่อนได้เปรียบนะแม่หมู
ฮะ
แก่ก่อนได้เปรียบ แก่แก่ก่อนไม่รอดแล้วนะ
เพราะว่า แกก็ไม่รอแล้วนะเงิดหลายซิมจักหน่อยก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน ขาดเหลืออะไรเดี๋ยวเราจะได้เพิ่มเข้าไป
แม่นอืมโอ้เผ็ด
แต่อย่างเพิ่มล่ะ
เอาแซ่บอีหลีเลยล่ะ
อืม
ใส่เกลือยังหน่อยก่อน
ใส่เกลือจักนิดนึงเนาะ
อือฮึ
โอเค
เพราะว่าอาหารถ้ามันจางนี่นะมันสิสำลักได้พ่อ
อืม
โบราณเพิ่นว่า
อ่ะ อันนี้ก็ใส่ต้นหอมลงไป นอกเหนือจากต้นหอมกับอีตู่นี่เราใส่ผักอื่นได้ไหมครับแม่หมู
ได้
อาทิเช่น
อีเลิศ
อืม
อีเลิศก็คือใบสะพู
อืม
ผักอีเลิศผักไส้ได้เบิดเด้ผักไส้นี่ก็คือมะระมะระขี้นก
อื
ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักออกขมๆอำลำจักหน่อย
ม อืม วันนี้บอกกันตรงๆเลย แม่หมูลืม
ลืมอัน
มีอะไรนะ อีเลิศ
อีเลิศ
อืม
ลืมอีเลิศลืมคักคัก
ลืมใบชะพูนั่นเอง
เออคันได้อีเลิศนี่สิโอเคมันสิหอมมันสิเข้ากันเด้พ่อ
อืม
โอเค
ง่ายๆนะเนี่ยเมนูเนี้ย
แมนเห็นไหมล่ะ
อ่อม ฮวกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เพราะว่าคันนั่นดนไปแล้วมันเปื่อย
เมนูนี้แม่หมูพร้อมนำเสนอพร้อมกับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
แซ่บเวอร์
โอเค เดี๋ยวเราค่อยไป จัดแต่งใส่จานเพื่อจะรับประทานกันนะแม่หมูนะ
ไป
หลังจากที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาจัด ใส่ลงภาชนะที่เราเตรียมไว้
ใส่ถ้วยเลย
ใส่ถ้วยนั่นเอง
นี่เอาเจาะพอดีนี่เห็นไหม
น้ำออดเจาะใช่ไหม
เอาเจาะเขาเราเอาเจาะ
เออก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมคลิปนี้ของแม่หมูคิทเช่น ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมูด้วยรวมถึง เพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูใน playlist ของแม่หมูซึ่งมีคลิปเก่าๆของแม่หมูอยู่ในนั้นด้วย เมนูนี้นะครับ ก็ต้องทานคู่กับ
ข้าวเหนียวร้อนๆแทนแทน
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยใช่ไหมแม่หมู อันนี้แม่หมูนึ่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
อื ม
บอกเลยว่า
มันต้องคู่กันมันต้องคู่กันเด้
ทีเด็ด อืม วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า